จากงานกลางคืนมา ยี่สิบห้า ปี
โอ้โห
เมื่อก่อนนี้กินเหล้าอยู่กับ แสงสีเสียง แล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพ มารู้ตัวอีกทีก็เป็นเบาหวาน
หลังจากนั้นก็ทานยามาต่อเนื่อง
ใช่ ต่อเนื่องก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอีกรอบนึง โรงพยาบาลบอกว่า เป็นไตวายฉับพลันก็น็อกไปประมาณสองเดือนกว่า
โอ้
ช่วงนั้นก็คือคุณหมอก็ให้เลือดให้นอนให้นอนอยู่โรงพยาบาลเฉยๆให้เลือดแล้วก็ให้ยาเพราะมีไข้สูง
อืม ค่ะ อืม
น้ำหนักก็ลด
อืม
จากหกสิบกว่าเหลือสี่สิบห้ากิโล แล้วก็หมอก็นัดฟอกไต ฟอกไตได้สามรอบ
ช่วงเวลาที่คุณแคทฟอกเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงคะตอนนั้น
หนาว
ค่ะทรมานมากไหมคะ
รู้สึกหนาวรู้สึกทรมานเมื่อไรจะเสร็จอะไรเงี้ยก็จะหนาวแล้วก็เลือดก็จะซีดซีดแล้วนานมากกว่าจะหายแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่ที่บ้านเราเรานึกว่า
อืม
เราตายไปแล้ว
อืม
เหมือนว่าเราไม่อยากอยู่แล้วแต่
ค่ะ
หมอก็เดินไม่ได้เลย
แล้ว อ๋อ
ติดเตียงเดินไม่ได้ยังไม่มีแรงอ่ะ
ค่ะ
ต้องนั่งวีลแชร์
อืม
แล้วก็ฝึกเดินด้วย walker
ค่ะ
ฝึกเดินด้วย walker
แล้วคุณแคทมารู้จักกับตัวดีไตได้ยังไงคะค่ะ
อ๋อเพื่อนแนะนำ
อ่าวิธีทานของคุณแคททานยังไงคะถึงอาการดีขึ้นเร็วแบบนี้
ก็ทานวันละสองเม็ดเช้าเย็นครับตัวนี้กินแล้วดีนะครับกินแล้วเอ่อร่างกายสุขภาพดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น
โอ